ณ สถาบันปอเนาะมิฟตาฮุลอูลูม หมู่ที่ 4 ตำบลตาแกะ อำเภอยะหริ่ง จังหวัดปัตตานี นายโอลา บินซัน นายอำเภอยะหริ่ง ผอ.สพก. อำเภอยะหริ่ง พร้อมด้วยประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดปัตตานี ผู้อำนวยการสำนักงานการศึกษาเอกชนจังหวัดปัตตานี นายกสมาคมสถาบันศึกษาจังหวัดชายแดนภาคใต้ เจ้าหน้าที่รับผิดชอบงานศูนย์ดำรงธรรมอำเภอยะหริ่ง พมจ. ปัตตานี และผู้เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่เยี่ยมให้กำลังใจครอบครัวนักเรียนที่ได้รับบาดเจ็บ และตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีครูสอนศาสนาบาบอ สถาบันปอเนาะมิฟตาฮุลอูลูม ตำบลตาแกะ ทำร้ายร่างกายนักเรียนจนได้รับบาดเจ็บ เหตุเกิดเมื่อวันที่ 3 มิถุนายน 2565 ทั้งนี้เพื่อรับฟังข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น และร่วมดำเนินการแนวทางในการแก้ไขปัญหา และให้ความช่วยเหลือแก่นักเรียนที่ได้รับบาดเจ็บ ด้าน พมจ. จังหวัดปัตตานีได้เปิดเผยว่า ได้ร่วมลงพื้นที่เพื่อเยี่ยมให้กำลังใจแก่นักเรียนและครอบครัวที่ได้รับผลกระทบ โดยเบื้องต้นให้ความช่วยเหลือเยียวยาทั้งด้านร่างกายและจิตใจ รวมถึงการให้ความรู้เรื่องของการดูแลเด็กกลุ่มเปราะบางแก่สถาบันศึกษา เพื่อเป็นแนวทางในการดูแล และได้ลงพื้นที่เยี่ยมครอบครัวดังกล่าว เพื่อให้ความช่วยเหลือตามระเบียบทางราชการอีกครั้งค่ะ